อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม ของวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ของมิวซ่าอีกแล้วนะมิวซ่าเขากลับมารันวงการหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ มาเปิดสิทธิ์ ก็เติมไปทั้งหมด 5,000 บาทนะเปิดสิทธิ์ทั้งหมด 60 สิทธิ์นะครับผมดูว่าได้ของถาวรหรือเปล่านะ60 สิทธิ์ก็ 60 ครั้งอะแหละ แล้วก็มีประชาสัมพันธ์นะทุกคนนะเมื่อกี้ครับผม ตั้งของผิดครับผมโอ้โหโคตรเซ็งเลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ก็ถ้าพี่คนนี้นะผมอยู่นะขอคืนด้วยนะพี่ชายสุดหล่อ นี่นะพี่คนนี้ถ้าอยู่ก็ขอคืนหน่อยนะมันเป็นกางเกงอ110อ102นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ด้วย เป๊ะหมดมีหลักฐานครบแต่ถ้าได้คืนก็จะขอบคุณมากแต่ถ้าไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรพี่ผมตั้งผิดเองก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมก็อ่ะโอเค วันนี้เราจะมาสุ่มสิทธิ์ไม่เป็นไรแต่แค่หัวร้อนเฉยๆที่ของตั้งของผิดตอนกลางคืนตอนสัก5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง เฮียง่วงก็ง่วงตื่นเลยกูตาสว่างเลย อ่ะโอเคเราไปดูหน้าสิทธิ์กันนะทุกคนนะ let's go อ่ะโอเคครับทุกคนก็นี่ครับผมสิทธิ์นะมันจะมีทั้งหมด60สิทธิ์นะครับผมเห็นปะนี่นะ อะไรแพงอ่ะมือครับตอนนี้มือจามิวนี่ครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้นะมันจะมีผม มีซุป super power บูนะครับผมมีเป็นดราก้อนบอลนะ แล้วก็มีหลังเนี่ยมันไม่มีราคาเท่าไหร่นะส่วนมากจะมีแค่นี้นะครับที่มีราคาเลย มันเป็นของแถมแล้วกันเนาะอันนี้คือต้องรีบเติมนะครับตอนนี้นะมันจะหมดแล้วนะ ต้องรีบเติมนะครับ ต้องรีบเติมมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ มีถึงวันที่1 กันยาเลยนะ ถึงว่าทั้งเดือนเลยนะครับผมก็โอเคเลย มาโอเคครับขอเริ่มสัก10 ทีแบบ1หมุนก็แล้วกันเบาๆแล้วเลท1ทีจะดีหรือเปล่าวะ อะไรมิวซ่า10เลยเหรอ10เลยปะล่ะ10เลยนะมิวซ่าบอก10เลยคุณ เจ้าของอยู่ในนี้ด้วยนะ เจ้าของอยู่ในดิสด้วยนะ จัดไป ขอหน่อยวะ10
ลูกค้าจักแร้โทรมา ขอแก้รอบสุดท้าย
โอ้โห อย่างนี้คือเกลือนะทุกคนมันไม่มีหาเหวอะไรออกมาเลยเพราะว่าของดีมีแค่นี้ ถ้าเติมถ้าเรากดครบ200อ่ะจะการันตี1ชิ้นนะครับผมแต่ก็ถ้า200ก็ประมาณ 15,000 10,000ประมาณ 16,000อ่ะ 16,000ถึงจะได้ 16,000 17,000อ่ะ ชิ้นเนี้ย 16,000 17,000ก็ถือว่าหนักนะหนักเอาการเลย เผื่อเติม 20,000อ่ะถึงจะได้ชิ้นนึงอ่ะ แต่อันนี้คือมิวมาเทสเอทุกคนดูนะ ผมก็ ไม่ทำให้ผิดหวังขอแค่สักชิ้นนึงอ่ะขอมือ ขอมือ ขอมือบุ๊บ เป็นหมีครับผมหมีกับมังโอ้โหแล้วของแคทเพียบเลย หมีมังกรเซน โอ้โหแต่ของแคทมาดีนะรอบนี้อ่ะ โอ้โหแต่ถือว่ามันก็หนักอยู่อะ เหลืออีกกี่ทีวะเนี่ย อีก39นะครับผมมา เราจัดหนักจัดเต็มไป ขอของแท้สักอันนึงให้มิวซ่าหน่อยวะ รันวงการอึ๊บ โอ้โหไม่ได้อะไรเลยว่ะมิวซ่า เดี๋ยวมีไข่ให้มิวซ่าเปิดนะ โอ้โห ยังไม่หมดเหลืออีก2ที ขอแคสถาวรเถอะ ของแคสถาวรเถอะมาเถอะขอแคสถาวรเถอะมาเถอะ ไม่มีอะไรเลยครับผมเกฟ2เกฟ3ทั้งนั่น กูจะรั่วว่ะ เอ้ยมันได้อ๋อกดไปแล้ว9มันเหลือ9นี่มา19เหรอโอ้โหกด10ไม่ได้ต้องกดทีละ1ว่างั้นนะ โอ้โหมิวงอมว่ะ ไอ้เหี้ยหนักเลยว่ะแต่ก็เรามีแคสอยู่แล้วไปอาจจะได้ของคืน กูแต่หนักจริงว่ะ อะไรนะอะไรนะ อ๋อไอ้เหี้ยหนักจริงครับ Zone4 ได้มิวซ่าอีกแล้วเพิ่งได้หัวม้าไปครับ2อันนะ มิวซ่าหัวม้า2อันนะครับคนนี้อ่ะดวงดีนะ แต่กับกาชานี่เขาไม่ได้ตลอดเลยนะเขาเล่นไม่ค่อยได้นะกาชาเนี่ยตั้งแต่ไอ้มังกรแล้วนะเธอ <laughs> เฮ้ย อันนี้คือลองเรทนะครับ 5,000 บาทนะครับผม 5,000 เงินไทยนะครับผม มา โอ้ไข่วะให้ไข่เปิดเลยแล้วกันนะมิวซ่านะ เฮ้ยงอมจริง เอ้ยกลับมา <laughs> กลับมา มันอาจจะได้เข้าท้ายก็ได้มิวเข้าท้ายมาแน่ มาแน่แม่จ๋าเฮ้ย เรียบร้อยครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โหเดทอย่างนี้จริงๆว่ะ โอเคเดี๋ยวเราสรุปกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างครับใน ID มิวซ่านะ โอเคครับทุกคนมาเข้าใน ID มิวซ่านะก็ cash มีนะครับ570,000ใครจะกด cash ก็มาติดต่อได้นะมิวซ่าครับกด cash อยู่แล้วตอนนี้นะ แล้วก็นั่นแหละครับ มาดูกัน ของในโกดังที่ได้มาก็ หนักๆทั้งนั้นอะหนักๆทั้งนั้นเลยทุกคนมา คือไม่มีอะไรเลยครับผมสรุปเลยนะผมว่า 5,000 บาทก็ถือว่า โอ้โหเอาอะไรไปสู้วันนี้ มีบอกไม่กลับแล้วจะกลับอยู่แล้วนะ จะมารันวงการซะหน่อยจะมายืนแอคซะหน่อย ก็ไม่มีอะไรเลยครับถาวรไม่มีทักชิ้นเลยก็สรุปก็ไม่ได้อะไรเลยครับงอมครับ 5,000 บาทคืองอมครับ ก็ได้ cash มาเยอะอยู่นะ cash เนี่ยเอามาใส่หัวมิวซ่าเนี่ย ได้อยู่มิวชอบด้วยสีทอง เอามาปลอบใจมิวซ่าทั้งนั้นนะครับ งอมแล้วงอมอีกนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันก็ ตื่นมาก็งอมเลย ตื่นมา งอมไหมวันนี้งอมไหม เออกำไรที่ได้ม้ามาใช่ไหม อ๋อเอออ๋ออีกเกมนึงเนาะ โอ้โหหายหมดเลยครับทุกคน 5,000 นะวันนี้นะ ก็อาจจะขุดได้หัวมังกรก็ได้มิวซ่าบอกเขาจะมาขุดนะเดี๋ยวให้เขามาเคลียร์แล้วกันเนาะแคทเขาเนาะเผื่อเขาจะเปิดโค้งเปิดไข่เล่นนะ ก็ เออ <laughs> เผื่อว่าน่าเปิดไข่เล่นนะโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนก็มาเปิดให้ทุกคนดูนะ60รอบนะก็ถือว่า เท่าที่เห็นเลยครับไม่มีอะไรที่อลังการงานสร้างเลยนะ อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ขอของคืนเลยนะพี่ชายนะ สุดท้าย